Good afternoon, students, boy and girls. How are you today? I am good. And you? Today is Thursday, the thirtieth of September twenty twenty-one. We are learning Thai language grade three. The topic คำที่ใช้รอหัน ค่ะ student คะ เรามา vocabulary three word กันก่อนนะคะ Number one, temperature. T E M P E R A T U R E temperature อุณหภูมิร่างกาย Number two, check. C H E C K check ตรวจสอบ Number three, body. B O D Y body ร่างกาย ค่ะ student คะอ่า in the afternoon นะคะ มี student เข้ามา share knowledge with teacher and students นะคะ เราได้ answer question about คำที่มีรอหันนะคะ จะเป็นคำที่มีรอเรือสองตัวและออกเสียงมีข้อกำหนดอยู่ เพราะฉะนั้นในวันนี้เรามาเริ่มเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ student คะ student open your book หลักภาษาและการใช้ภาษานะคะ The page number eighty-first นะคะ หน้าที่ แปดสิบเอ็ด ค่ะ เจอหรือยังคะ โอเค ถ้าเจอแล้ว let's go คำที่ใช้รอหันเรามารู้จักกันดีกว่านะคะ รอหันเป็นพยัญชนะรอเรือสองตัว เขียนติดกันนะคะ โดยรอเรือตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศนะคะ รอเรือตัวหลังทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กนนะคะ การอ่านคำที่ใช้รอเรือหรือรอหันสองตัวเนี่ยรอหันเนี่ยมีหลักการสองข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและไม่มีตัวสะกดให้อ่านออกเสียงเป็นอันนะคะ ให้ออกอ่านออกเสียงเป็นอัน เช่น กรรไกรอ่านว่ากออ่านอกันกอรอไอไกร จัดสรรอ่านว่าจออาดอจัดสออานอสัน มันญาติอ่านว่ามออานอมันยออาดอญาติ สวรรค์อ่านว่าสออาสะหอวออะนอหวัน บรรทัดอ่านว่าบออะนอบันทออะดอทัด เข้าพรรษาอ่านว่า ขอเอาเขาไม่โทเข้าพออ่านอพันสออาสานะคะ ให้ออกเสียงอันนะคะ ข้อที่สองเมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวสะกด ให้ออกเสียงเป็นอะนะคะ กับตัวสะกดนั้นๆนะคะ เช่นคำดังต่อไปนี้ วรรคตอนอ่านว่าวอะกอวรรคตอนอตอน พันนาอ่านว่าพออะนอพันนออานะนออานา พักพวกอ่านว่าพออากอพักพออัวกอพวก ธรรมชาติอ่านว่าทออามอทออัมธามมออามะชออาดอชาติ นิทรรศการอ่านว่านออีนิทออาดอทัสสออาสะกออานอการ สรรพสินค้าอ่านว่าสออะบอสะพออาภะสออีนอสินคออาคาไม่โทคะสรรพสินค้านะคะค่ะ student คะตรงนี้เป็นข้อจำกัดที่แจ้งเอาไว้ว่าคำที่มีรอหันสามารถที่จะอ่านออกเสียงได้ดังที่เราได้อ่านให้ฟังนะคะ student ได้ ฝึก practice การ reading เป็นรายบุคคลนะคะ ฝึกอ่านกันนะคะในชั่วโมงที่ได้เข้าเรียนกับ teacher นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่เรียนรู้จากคลิปเด็กๆต้องอ่าน ให้มากๆนะคะ เด็กที่เรียนมาแชร์ Google Meet ก็เช่นเดียวกัน teacher ย้ำให้อ่านมากกว่า สอง ครั้งในแต่ละเรื่องนะคะ Activity today นะคะ อ่านคำที่มีรอหัน ในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษา The page number eighty-first นะคะ The next ค่ะ student คะเรามา ทำ exercise the page number sixty-fifth นะคะ หน้าที่ หกสิบห้า นะคะ เป็น exercise number four นะคะ the page number sixty-five หกสิบห้า นะคะ เขียนคำอ่านของคำที่กำหนดให้แล้วแต่งประโยคจากคำวันนี้ทำหน้าเดียวนะคะ มี example ให้นะคะ เช่น จัดสรรอ่านว่าจออาดอจัดสออานอสันอ่านว่าจัดสรรเด็กๆเขียนคำอ่านลงไป แล้วแต่งเป็นประโยคนะคะ การแต่งประโยคนั้นไม่จำเป็นต้องแต่งตามที่กำหนดเป๊ะเลย แต่มีข้อแม้ว่าต้องใช้คำคำนั้นแต่ง ให้เป็น make a sentence ตรงประโยคตรงนั้น เช่น คุณลุงซื้อบ้านจัดสรรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ number one เพิ่มให้อีกข้อหนึ่งนะคะ กรรไกรอ่านว่ากอ่านอกันกรอไอไกรนะคะ make a sentence is พี่ใช้กรรไกรตัดกระดาษนะคะ คงเด็กๆต้องฝึกนะคะ ฝึกแบบนี้นะคะ โอเค ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า student ฝึกทำนะคะ แล้ว take a photo เขียนชื่อ และ your name ด้านล่างแล้ว send teacher นะคะ teacher จะได้รู้ว่าเด็กๆทำได้ไม่ได้อย่างไร จะได้เก็บเป็นข้อมูลให้กับเด็กๆเป็นรายบุคคลด้วยนะคะ โอเคค่ะ student คะเพราะฉะนั้นในวันนี้เด็กๆอ่า activity ตามที่ teacher แจ้งไปนะคะ โอเค see you goodbye.